ป้าดเพิ่นยายเซียนมันบัดเพิ่นมานั่นตเพิ่นมากันบ่ให้ปากกันนั้นมาว่าซั่นว่าว่าผู้ผู้แทนบ่ให้มาลงนี่
โอ้ เออบักตัวแทนน่ะ
เออ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยครับทาง Facebook ของพ่อไสวนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมตามแนวทางของแม่หยัดนะครับนะอ่ะงวดนี้แม่หยัดเพิ่นที่ฟันยังไงไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับงวดที่แล้วออกอายุของเพิ่นครับเพิ่นก็ฟันครับฟันแน่แต่บ่เอาอายุของเจ้าของนะครับนะไปเอาอ่าตัวที่คือว่าน่ะนะครับเนาะมันขึ้นอยู่กับความมักความชอบแต่ละคนบ่คือกันครับ เอฟ ซี ครับผมอ่า เอฟ ซี ก็ตีเอานำเด้อครับเด้ออ่าแม่หยัดส่วนหลายเพิ่นฝันเห็นคนนั่นคนนี้สิออกอายุออกปีเกิดได้ครับอ่าของแม่หยัดเพิ่นที่เป็นจังซั่นนะครับเนาะความฝันแต่ละคนบ่คือกันอ่า เอฟ ซี ติดตามแม่หยัดมากกับฟังแม่หยัดเป่ากับไปพิจารณาเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกับพานเนาะครับเนาะคันมาคันชอบก็จะเรื่องกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานนะครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับเพิ่นก็สิอยู่ตัวนี้แหละเพิ่นบ่ไปใส่หรอกครับอยู่ให้อยู่หน้าเพิ่นนี่แหละอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่นี่นะครับเนาะนะให้ฟังแม่หยัดสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
ว่าแม่ยิ่งเมื่อคืนนี่ฝันว่าแม่ยิ่งสามคนเอาเด็กน้อยมาให้
โอ้ บ่หวดบ่หันแม่แก่ว่าจังได๋ก็อายุแม่ผู้ใดมาหาก็
เอาก็ยังว่าเขามามักเขามาเอา
อ๋อ
เออ
บ่ว่าจะออกของอายุเจ็ดสิบสองกับบ่ว่าเนาะ
โอ้
เออ
โอ้เจ็ด
ว่า
เขา
สิบสองเต็มเจ็ด
ว่ามัก
เออผู้บ่าวซ้ำน้อยมามัก
ที่สามอย่าง
เออ
บ่บ่แล้วบัดนี้พอเราเกิดบัดนี้เจ้าของไปซื้อเท่าไหร่หกหกสองไปออกอยู่ทั้งหน้าทีวี
โอ
โอ้
้
หกหกสอง
เออ
โอ้ตัว
ซื้อหกหกสองได้บางหันน่ะ
เออ
โลกก็หกสองมันบ่เก้าเก้าหกสอง
เออ เออเออแม่นอืมนำตะหกสอง
อ่า
นำหกสองแล้ว
โอ
อ
ว่างัน
อื้ ม
ม
โอ้ยหกหกว้ามันไม่ยืนตายทั้งหนาที่
อืม
อ่า
เออ
เออว่าว่าว่าหกเนาะ
เออ
เราเราเกิดพศสุดแล้วเราหกเราหกสิบหกกันก็เลยซื้อใส่นั่นนะหก
กะ
อ่า
เออบัตรอายุเจ้าของบ่เอาเลย
สอง เอ้ยบ่บัดนี้บ่คันแม่นเรานอนในเฮียนมันสิออกอยู่เนาะ
โอ้ เออ
โอ
อายุ
เอ้อ
นี่เราไปนอนอยู่น้ำหาเรานะ
นอนอยู่
โอ
ครับ
ไปนอนอ้ยู่นอกซ่านผุนเอ้า
เออ
มานอนอยู่พี่ติสดับพะนะ
โอ
เออ
ยังไงไปออ้ก
อืม
จังว่าพอเซียนฝันว่าคนออกของบ้านก็เลขที่เจ็ดสิบเอ็ดทับสองห้ากิโล
เออเนาะอืม
ออกพุ่นเลย
เออออกเบิดเลย
อืม
เอาจังไหนงวดดิฝันจังไหน
พ่อไว้ฉันฉันฉันเว่าเห็นบอนมันออกสองเจ็ดเจ็ดสองอยู่นั่นสองสองเจ็ดอยู่อ่าง
เออ เออ เออมันครบรอบมันหมดดิเออ
เนาะ โอ้ยฉันน่ะว่าตอนนั้นนี่นี่
อื
มาที่แรกคนมาน่ะสองเจ็ดนั่นแหละมันออกอยู่อ่างเนี่ยฉันว่า
ม เออ
อืม
มาครั้งแรกออกสองเจ็ด
ป้าดเพิ่นยายเซียนมันบัดเพิ่นมานั่นตเพิ่นมากันบ่ให้ปากกันนั้นมาว่าซั่นว่าว่าผู้ผู้แทนบ่ให้มาลงนี่
โอ้ เออบักตัวแทนน่ะ
เออเพิ่นไม่จมมับแมบมับแมบมับแมบแต่เมื่อวาน
เออ
<laughs> เอาเทน้ำแน่
เออเพิ่นนั่น เพิ่นนั่น
แต่ว่าเย็นนี่ละมื้อนี้
เออเพิ่นนั่นมาเพิ่นเพิ่นหัวร้อนก็เลยหนี
สิแม่นตัว
เออ อ๋อ
บ่เห็นเขาอยู่หันกสินหัวหลอนกสินนี้มื้อนี้คือว่า
เออ
เอามามาหามึงอีกบ่วันนี้บ่ซั่น
เออเอาฝันจังไดงวดนี้
ว่านี่เห็นอันยังว่าฝันว่าเอียนนั่นล่ะเอียน
อีไดอี
นั่นมากมากับสาวสำน้อยมาที่แรกขึ้นที่แรกได้นี่
อ๋อคนหูจักกันบ่
มากับ หูจักมัน
เป็นคนบ่หรือเป็นผี
เป็นคน
นี่ยังเป็นคนอยู่
เออมันเกิดพศสิบสิบหก
อ๋อพศสองพันร้อยสิบหก
จ้ะ
โอ้มาหา
มาหาบาดนี้มันมาเด็กหน่อย บาดนี้
อืม
พ่อนั่นก็มาตื่นมันมาหาทั้งทั้งสาวผู้สาวสำน้อยมาหลายหลายมื้อนั้นไหม
เออ
โอ้
อาท่านก็เรียกว่ามันสิออกอายุอีนั่นบ่ซั่นเด้
โอ้
มันได้ห้าสิบเอ็ดปีเต็ม
โอ
โอ้
แล้วก็เกิดพศสิบหก
อ่ะ
เออ
ห้าสิบสองอย่างนี่เนาะ
เออ
สำหน่อยอีหลีสิบห้าสิบหกปี
เออ
เออ
เนาะ
เออ
เออ
สิบ
กำลังว่าง
เออกำลังว่างพอดีเลยอืม
เออกำลังว่างพอดี
โอ้ย
เออ
เอาไปเดดแล้ว
อื
เออ
มเพิ่นมาหาเฮ็ดหยังกับแม่
เอา
เออเขามาหาซื่อๆนี่มาหาข่อยซื่อๆนี่คันคันคันฟันนั่นอันเกี่ยวกับเลขต้องพี่ผู้นั้นผู้นี้มาหาก็
อ๋อ เออ
โอ
ซื้อซื้ออายุเพิ่นพศเกิดเพิ่นจังซี่นะ
้ อ่ะ อ
เออ
นิสัยแม่น้องพลอยแต่เก่ามา
ืม
เออ
อืม
แต่ผู้ใดมาหาต้อง
บัดเมื่อคืนนี่เมื่อคืนเราฝันดีอยู่ไว้ฝันว่าเขาเอาลูกน้อยมาให้
เออ
ได้แดง
โอ้
มียิ่งสามคนดีนี่
อ่ะ
เอ้าหัวล้านสนุกมันสิบ่มีสาม
เออ
โอ้ย
โอ้เขาเจ้าเอาลูกน้อยมาให้แล้ว
เออเอาลูกน้อยมาให้แล้ว แต่ว่าคิดว่าสิซื้อเลขอัน
อืม
ว่าสิเสี่ยงเลขอันศูนย์เจ็ดเก้าดิ
อืม
เมื่อคืนแล้วบ่เสี่ยง
เอาไปเอามาใส่สิมาเสียงไหม
บ่เสี่ยงขี้แม่ ฮะ
เอามาใส่สิมาเสียง
เลขอันนั้นเลขอันนั่นละเลขเลขเก่งอ่ะละเลขเก่งมันได้
อ่าเลขเก่งเลข
อ๋อ
เลขเก่งได้เก้าสามได้งวดนี้ว่าหันได้ห้าห้าเก้าวันนี้ได้เก้าสาม
อ่า
มันต้องติดตัวหนึ่ง
อืม
โอ้พ่อลม
โอ้ลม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 
อ่าบ่เป็นหยังแม่
พ่อลม
อืม
ก็เลยว่ากสิลงอันนี้ละลงอันตามมันเขานี่ละเขา
อ่า
เขาได้หาสิบเอ็ดปีก็สิลงสิบหกคนตัว
เออ
อ่า
เกิดพ
มันเคยออก
สิบห้าสิบหกได้ไหม
ศสองพันร้อยสิบหกอ่ะ
มันเคยออกใส่กันไหม
เออ
เออ
แห่งว่า
ว่าหันกับอันสองอันสองหกบัดนี้มันก็ไปออกสองเจ็ด
อ่ะ
โอ้ แม่ก็เลยว่าเกิดพศสิบหก
เออ
อ่าก็เลยว่าต้องเป็นปีเกิดผู้นี้ละ
มันเนี่ย เออ
กับอายุ
เออ
อืมพ
อายุห้าสิบเอ็ดปีเต็ม
อายุห้าสิบเอ็ดปี
ห้าสิบสองปีย่าง
อืม
อ่า
<laughs> บัดนี้เกิดพศสิบหก
ห้าสิบเอ็ดปี
ครับ
อ่า
บัดนี้ก็เลยเอาตัวท้ายเนี่ยมาใส่พศเกิดเนี่ยนะฉัน
อ่า
ตัวใดเลยแม่
ร่วมกันเป็นไหม
ตัวหนึ่งหนึ่งกับหกเนี่ยมาใส่กันสิบหกก็คือเก่า
สิบหกคือเก่า
เออพศกับสิบหก
เออ
บัดเอาตัวนี้มาใส่กับยังเปลี่ยนสิบหกก็สิบว่าหนึ่งหกหนึ่งติ
โอ้
แม่นบ่หนึ่งหกหนึ่งบ่
ทั้งตัว
อืม
อ่า
บ่แม่นหาหนึ่งหกติ
บัว
ติโอ้ หนึ่งหกหนึ่งเนาะแม่เนาะ
เออเอาหนึ่งหกหนึ่งนี่ล่ะ
เออ
อืม
อื
อ่า
เอาเอาอีมันเกิดนี่ล่ะ
ม อ่ะ
เอาอีมันมาหามาหานี่ล่ะ
อืม
อืม หนึ่งหกหนึ่ง
เออ บาดนี้มือหนึ่งผลฝันว่าพ่อใหญ่นั่นมาหาเราเกิดพ่อสอนเราได้แปดสิบเอ็ดปีเลยสิว่าที่ออกเลขลางที่สุดออกว่า
เออ โอ้ เอาว่าชุดนี้เป็นบนสิไหม
อืม
จ้าบน
สามตัว
สาม
หนึ่งหกหนึ่ง
เอ่อหนึ่งหกหนึ่งกับหนึ่งหกนี่
จ้า จ้ากับ
กันไว้คือหาหนึ่งนี่บ่
กับลงอันเก้าอันนั้นให้เนี่ย
เก้ายัง
เลขเก่งนะเก้าเก้าสาม
โอ้เลขคำนวณ
เลขคำนวณได้เก้าสามว่าง
อ๋อ
เลขเด่นเลขเด่น
ว่างหันเก้า ว่างหันเก้าโอ้หาเก้ามันก็มาหาตัวหนึ่ง
เก้าสามนี่เป็นบนหรือเป็นล่างไหม
มันไปได้ทุกนี่
โอ้เลขคำนวณ
เอา
เออคำนวณไปไป
เออเอาแหงว่าลง
ทั้งเทียคือเข่าทั้งบนเข่าทั้งล่าง
ให้วิ่งเนาะแม่เนาะให้วิ่งเนาะ
อืม
จ้าห้าเพิ่นอยากบิกวิ่ง
อืม
วิ่งก็คือเก่าล่ะ
เออ
งวดนี้ว่าหันหา
อืม
เออ
หันวิ่ง
อืม
เพราะว่าหันได้หาเก้าเด้วันนี้ได้เก้าสาม
ครับ อื
เลขคำนวณ
ม
เอาไว้น้ำกันนี่แหล้วเนาะ
จ้ะ
อืมมีสามตัวคือหนึ่งหกหนึ่ง
จ้ะ
อ่าสองตัวก็คือ อ่าห้าหนึ่งหนึ่งหก
บอเมื่อคืนมันยังเอาเด็กน้อยมาให้อีกอยู่นะเอาแม่หนึ่งหกหนึ่งนี่แหละ
อ๋อ
เอาไว้บ่ล่ะแม่เอาไว้บ่ล่ะ
เออ
เล็กน้อย
เอาเอาเลย
โอ้
เขาอุ้มมาให้ยังว่าเขาอุ้มมาให้บ่
อ่ะ
บ่แม่นเขามานั่นเด้เด็กน้อยอันพ่ออันน้อยๆแดงๆอยู่นี่ไหม
เออ
ครับผม
เขาอุ้มมาให้แต่ว่ามียิ่งสามคนเอามาให้
อ่า
มียิ่งสามคนแต่ว่ามันเอาผ่าขอมหัวนี่แล้ว
อืม
ผ่าขอมหัวแล้วก็เอามันดีให้เอาแม่ค่ะท่าน
เออ เออ
เอา มันเป็นเลขกูตัวว่ากูสิซื้อมันสิถือว่าสั่น
เออ
อืม
ว่าสิเสี่ยงเลขอันศูนย์เจ็ดเก้าน่ะจังฮีแมนดอกสน
เออ
เสี่ยงเท่าไรไปจะพืชตะพืช
อ่า
เออ
ต้องเสียงซื้อมันหลดเจ้
ซื้อมันโลด มันก็เลยก็เลยตัดสินใจซื้ออันนั้นล่ะซื้อน้ำมันผู้มาหาที่แรกนั่นล่ะ
เอา
โอ้จวดไว้แล้ว
อาหารก็
อืม
ตัดสินใจแล้วก็ หกหกสองสองหกหก
เออ
เออ
ดันไปอยู่ทางหนาวโอ้ยมาอยู่จากก็พี่
เออออกออกข้างหน้าเจ้ออก
บ่บ่บ่เสียใจดอกเนาะ
เนาะมันมี
เออมันยังออกข้างหน้าอยู่มั้
เพราะว่า
มันมีให้เห็นอยู่เนาะแม่เนาะ
มันมันมันอยู่ทางหน้าอยู่บ่ได้ก็สร้างบ่เสียใจ
อืมอืม
อืม
ว่าแม่นเกือบอยู่
เออ
เออ
อืม
โอ้
ว่าที่โตว่าเป็นสิได้เงินหมื่นสองหมื่นพอเดียวกัน้
แดดละ อืม โอ ว่าจะได้เงินแสนเงินล้าน
เออ
เออ
อืม
หกหกสองสองหกหกเอา
โอ้ตากแดดครับอยู่ซี่ครับผม
อืม
แต่ว่าแต่ว่าบ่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 หนีไกลดอกพอไหว
เออ
อืม
แต่ฝันมานี่บ่หนีไกล
อ
อืม
ื
ถ้าสั่นก็สิกะกะกะมันขึ้นตัวนั้นก็สิเป็นหกสองเลยบุ
ม
เออ
อืม
สองหกเลยบุ
โอ้ยห่อนคักดิ
อืม
เนาะ
โอ้ ยืนเดียวมันเอาแม่
อ่ะ
เห็นแต่
จับเนี่ยมันห่อน
จ้า จ้า
เออมันห่อนมันห่อน อ่ะ
นี่เอานี่ละ
เออ เอาครับ เอฟ ซี ครับผม แม่หยัดเด้อครับเด้อ อ่า
วันฝันตัวนี้เด้
เออ มีแค่สามตัวหางเดียวหนึ่งหกหนึ่งนอกนั้นห้าหนึ่งหนึ่งหก เก้าสาม เป็นตัวกัน
อืม
อ่าอาจไม่มีบนมีล่างครับพี่ครับผมอ่าบ่หาหนึ่งเก้าสามเนาะครับเนาะเป็นบนเป็นล่างแต่ว่าสามตัวนี่บนในแท้ละหนึ่งหกกับหนึ่งหกหนึ่งนี่ครับพี่ครับผมเป็นสามตัว
อืม ไออันนี้อายุ
ส่วนสองตัวห้าหนึ่งกันไว้คือเก้าสาม
อันนี้อายุอันนี้อายุเขา
ครับ
จ้า
อันนี้พศเกิดเขา
เออ
บัดนี้ก็เลยคันคันมันออกก็ออกใส่หนึ่งเออหนึ่งหกนี่จ้ะ
เออหนึ่งหกหนึ่ง
เออเออตามนิสัยอันถ้า
เออ
อืม
เคยฝันมาว่า
โอ้เป็นความฝันของแต่ละคน
ว่าหันกับหกสองกับอันเอาพ่อสอเขาเกิดนั้นไปยืนทั้งหนาดที่รี
ครับ
เอ ครับผม
เรามักอยู่นา
เออ
วันนี้สิไปอยู่นาอยู่บ่หือบ่บ่ไปดอกเนาะ
เออ เออมันต้องมาอยู่ไทยแล้วนะแม่เนาะอืม
เออมัน
ตัวเฮามักนี่แหละมันมาอยู่ไทย
บ่ถือว่าดวงเจ้าของบ่ทันถึงได้บ่ไหวว่างั้น
อืม ครับผม
แม่คันดวงถึงกูถือคักบ่ต้องถามตัว
<laughs> อ้าวโศกมานำรวยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมห่อนหลายหลายยืนตากแดดจนบ่เป็นตะยู่รถครับผมอ่าโศกมานำรวยครับ
เออ